การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างทีมไฮพาสกับ ไอ บี เค อัลโทส เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่แฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้เฝ้ารอชมกันอย่างใจจดใจจ่อ เพราะเป็นเกมที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ดราม่าและการต่อสู้กันอย่างเข้มข้นของสองทีมที่ต่างก็มีนักกีฬาฝีมือเยี่ยม โดยเฉพาะโมเม หรือที่แฟนๆเรียกกันอย่างคุ้นหูเธอคือหนึ่งในนักตบสาวที่กำลังเป็นที่จับตามองมากที่สุดในฤดูกาลนี้ ทั้งในแง่ของฟอร์มการเล่นที่มั่นใจ ความแม่นยำในการรุกและพลังใจที่ไม่ยอมแพ้ในทุกสถานการณ์ ซึ่งทำให้เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมมากมายทั่วเอเชีย ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ทีมไฮพาสเปิดฉากได้อย่างยอดเยี่ยม โมเมนำทีมด้วยความมั่นใจและความเฉียบคมในการโจมตี เธอพุ่งขึ้นตบลูกแรกอย่างทรงพลัง เสียงลูกบอลกระทบพื้นก้องไปทั่วสนามเรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆได้ทันทีความมั่นใจของทีมไฮพาสเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ ขณะที่ ไอ บี เค อัลโทส ก็ไม่ยอมแพ้พวกเธอมีการป้องกันที่เหนียวแน่นและคอยหาจังหวะสวนกลับอยู่ตลอดเวลา เกมในเซตแรกกลายเป็นการแลกหมัดกันระหว่างสองทีมที่เล่นอย่างมีระบบ ความตึงเครียดและความเร็วในการสลับจังหวะรุกและรับสร้างความเร้าใจให้กับผู้ชมทุกคนในสนาม โมเมแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาในด้านการควบคุมเกม เธอไม่ได้เพียงแค่ตบทำแต้มเท่านั้น แต่ยังช่วยควบคุมจังหวะการรับและการตั้งบอลของทีม เธอสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการส่งสัญญาณการปรับตำแหน่งและการให้กำลังใจทีมในช่วงเวลาที่สถานการณ์เริ่มกดดัน เธอไม่ใช่แค่นักกีฬาที่เก่งเท่านั้น แต่ยังมีภาวะผู้นำที่โดดเด่นในสนาม ซึ่งสิ่งนี้เองที่ทำให้แฟนๆชื่นชมเธอเป็นพิเศษ เซตแรกจบลงด้วยชัยชนะของไฮพาสแบบเฉียดฉิว ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสูสีของทั้งสองทีม แต่สิ่งที่โดดเด่นคือพลังใจของโมเมที่ยังคงรักษาโฟกัสและความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง เธอเป็นหัวใจสำคัญของทีมในเกมนี้ การกระโดดตบของเธอแต่ละครั้งเต็มไปด้วยพลังและความแม่นยำเหมือนมีแรงขับจากความเชื่อในทีมและความรักในเกมวอลเลย์บอล เข้าสู่เซตที่สอง ไอ บี เค อัลโทส เริ่มปรับแท็กติกพวกเธอเน้นการบล็อกในฝั่งโมเมมากขึ้น พยายามจำกัดเส้นทางการโจมตีของเธอ แต่โมเมกลับแสดงให้เห็นถึงความเฉียบแหลม เธอเปลี่ยนรูปแบบการเล่นจากการตบตรงๆมาเป็นการหยอดการตีเบี่ยงและการสร้างจังหวะให้เพื่อนร่วมทีมทำแต้มแทน นี่คือความสามารถที่แท้จริงของนักกีฬามืออาชีพ เธอไม่ยึดติดกับการเป็นดาวเด่น แต่เล่นเพื่อทีมในทุกจังหวะเกมในเซตนี้เต็มไปด้วยการต่อสู้ที่ยาวนาน การสกัดการเซฟลูกการพุ่งรับบอลจากทั้งสองฝ่ายทำให้แฟนๆต้องลุกขึ้นปรบมือหลายครั้ง แม้ว่า ไอ บี เค จะพยายามอย่างเต็มที่ แต่ความเฉียบคมของไฮพาสในจังหวะสุดท้ายก็ยังคงเหนือกว่า เซตนี้ไฮพาสชนะไปอีกครั้งด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด โมเมทำแต้มสูงสุดของทีมในสองเซตแรก รวมถึงมีส่วนร่วมในเกือบทุกลูกสำคัญ ความนิ่งของเธอแม้อยู่ภายใต้แรงกดดันสูงทำให้โค้ชของทีมถึงกับยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เมื่อเข้าสู่เซตที่ สาม สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไป ไอ บี เค อัลโทสไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเธอเริ่มใช้พลังและความเร็วเข้ากดดันเกมของไฮพาส การเสิร์ฟที่แม่นยำและลูกตบที่ทรงพลังเริ่มทำให้ไฮพาสเสียระบบในบางจังหวะ โมเมเองต้องรับมือกับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น แต่เธอก็ยังคงยิ้มและให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีม ความมุ่งมั่นในสายตาของเธอสะท้อนให้เห็นว่าไม่มีคำว่ายอมแพ้ เกมดำเนินไปอย่างสูสีและเต็มไปด้วยอารมณ์ จนแฟนๆในสนามต่างลุ้นกันแทบทุกแต้ม แมตช์นี้ยังเป็นโอกาสสำคัญที่แฟนวอลเลย์บอลได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของนักกีฬาหญิงในยุคใหม่ ทั้งด้านร่างกายจิตใจและเทคนิคที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง โมเมไม่เพียงแต่แสดงศักยภาพของตัวเองในฐานะผู้เล่นตำแหน่งหลัก แต่ยังแสดงถึงความเข้าใจในเกมในระดับสูง เธออ่านเกมได้ดีมากคาดเดาทิศทางของบอลได้แม่นยำและใช้ประสบการณ์ช่วยทีมรอดพ้นจากสถานการณ์ที่ยากหลายครั้ง ไอ บี เค สามารถตีเสมอในเซตนี้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม หลังจากต่อสู้อย่างดุเดือดแต่แฟนๆยังคงให้เสียงเชียร์กับโมเมและไฮพาสไม่หยุด เพราะพวกเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่เป็นเรื่องของหัวใจของนักกีฬา ในเซตที่ สี่ โมเมกลับมาพร้อมพลังที่สดใหม่เธอใช้การสื่อสารกับมือเซตและตัวรับอย่างเป็นระบบ ทีมไฮพาสเริ่มกลับมามีสมาธิเกมรุกของพวกเธอกลับมาเฉียบคมอีกครั้ง การประสานงานระหว่างผู้เล่นเริ่มลงตัว เสียงเชียร์ โมเม โมเม ดังขึ้นในสนามทุกครั้งที่เธอขึ้นตีบอล และแต่ละลูกก็สร้างความสะเทือนใจให้กับคู่แข่งอย่างชัดเจน ไฮพาสสามารถปิดเกมได้ในที่สุดด้วยสกอร์รวม สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า พร้อมกับเสียงปรบมือกึกก้องจากแฟนๆทั่วสนามโค้ชและเพื่อนร่วมทีมต่างเข้าไปกอดโมเมด้วยความดีใจ เธอทำแต้มรวมไปมากกว่า ยี่สิบห้า แต้มในแมตช์นี้และยังคงรักษาความสม่ำเสมอในทุกจังหวะการเล่น หลังจบเกมโมเมให้สัมภาษณ์ด้วยรอยยิ้มเธอกล่าวว่า วันนี้ทีมของเราทำงานหนักมากทุกคนมีส่วนสำคัญในชัยชนะนี้เราไม่ยอมแพ้แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ฉันรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ คำพูดของเธอสะท้อนถึงจิตวิญญาณของนักกีฬามืออาชีพอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของชัยชนะ แต่คือความรักในกีฬาและความเคารพต่อคู่ต่อสู้ แฟนคลับของโมเมในเกาหลีและประเทศไทยต่างออกมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียถึงฟอร์มการเล่นของเธออย่างล้นหลาม มีการติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโมเมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวอลเลย์บอลหญิงจนกลายเป็นเทรนด์ในหลายแพลตฟอร์ม เสียงชื่นชมต่อความมุ่งมั่นและทัศนคติของเธอทำให้ชื่อของโมเมกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวอลเลย์บอลรุ่นใหม่ เมื่อมองย้อนกลับไปในเส้นทางของโมเม เธอไม่ใช่คนที่ได้ทุกอย่างมาง่ายๆ เธอผ่านการฝึกฝนอย่างหนักการพ่ายแพ้และการเรียนรู้จากความผิดพลาดทุกครั้ง เพื่อที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาที่แข็งแกร่งในวันนี้ เธอมักจะพูดเสมอว่า ทุกแมตช์คือบทเรียนใหม่ และในแมตช์กับ ไอ บี เค อัลโทสครั้งนี้ เธอก็แสดงให้เห็นถึงบทเรียนแห่งความสำเร็จที่เกิดจากความพยายามอย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้ผู้ชมประทับใจในตัวโมเมมากที่สุด คือความอ่อนโยนและความจริงใจของเธอ แม้จะเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมแต่เธอก็ไม่เคยลืมที่จะขอบคุณเพื่อนร่วมทีม แฟนคลับและสตาฟทุกคนเธอเป็นตัวอย่างของความเป็นนักกีฬาที่แท้จริงในยุคปัจจุบันที่ไม่เพียงแต่เก่งในสนาม แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง เกมในค่ำคืนนั้นจบลงด้วยรอยยิ้มของแฟนๆที่เดินออกจากสนามพร้อมความสุข ความภูมิใจและความตื่นเต้นที่ยังไม่จางหาย เพราะพวกเขาได้เห็น โมเม ในฟอร์มที่ดีที่สุดของเธอ และได้สัมผัสกับพลังแห่งทีมเวิร์กที่แท้จริงจากไฮพาส แมตช์นี้จะถูกจดจำในใจของแฟนวอลเลย์บอลไปอีกนาน และแน่นอนว่าเส้นทางของโมเมยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เธอยังคงเดินหน้าต่อไปในเส้นทางแห่งวอลเลย์บอลที่เธอรัก พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอีกนับไม่ถ้วนทั่วเอเชีย